โอเคครับผมก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Junoiz นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox แบบ Tsunami Survival นะครับก็ประมาณว่าสึนามิกำลังถล่มมาแล้วนะครับให้เอาตัวรอดจากสึนามินะใน เจ็ดสิบห้า map ที่มันจะสุ่มออกมา ก็คือให้หาที่สูงกว่าสึนามินะครับแล้วก็เอาตัวรอดจากฉลามเหมือนถ้าเกิดเรารอดไปเราก็จะได้ point เอาไปซื้อ item ไม่บอกขอให้โชคดีกับการเอาตัวรอด คือผมถามจริงๆเถอะในโลกใบเนี้ยมันมีใครโชคดีกว่าผมบ้าง ก็มาเราดูดีกว่าว่าคนที่โชคดีในโลกอย่าง Junoiz จะรอดออกไปได้หรือเปล่าไปดูกันเลยครับทุกคนไปแล้วอืมตอนนี้ชายที่โชคดีในโลกก็มาถึงกันที่ map สึนามิแล้วนะ ตอนนี้ก็ดูแบบพวกอ่อนตายในสึนามิโดนพัดตัวแหลกสลายเป็นผง แต่คือผู้คนคงไม่มีทางได้เห็นผมในภาพนั้นหรอกนะ ก็พอดีพี่โชคดีหนังเหนียวแข็งแรงเหมือนซูเปอร์แมนครับน้องๆ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบอกเลยสึนามิก็เอาผมไม่ลงเดี๋ยวรอดูนะ ผมจะตบสึนามิให้ด้วยอะเมื่อไหร่มันจะเอาลงไป The wave will restart in สาม seconds ก็คือมันบอกว่าอีกสามวิก็จะ restart ใหม่ แล้วเหมือนแบบต่อไปก็จะเป็นภูเขาเอเวอเรสต์นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ภูเขาเอเวอเรสต์แล้วนะ คือ เอ้ย เอาเฮ้ย ยังไม่ทันขึ้นเลยจะตายแล้ว ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปยังไงอะไอพวกขี้เติม เอ้ย ผมขึ้นไปไม่ได้ What the heck คือแบบอะไรครับเนี่ย ไม่ทันทำอะไรเลยก็ตายแล้ว อันนี้มันคืออะไรครับ อ๋อ นี่ นี่น่าจะเป็น item ที่เราสามารถซื้อได้โดย point ใช่ไหมอันนี้ยี่สิบห้า point แล้วมันมี item ที่สามารถ support เราไหม ตอนนี้ point เรามีเท่าไหร่ ดูก่อนศูนย์ คือโอกาสรอดก็แทบไม่มีแล้วครับ แล้วผมจะเอา point จากไหนเนี่ยแม่งเอ๋ยตายอนาถเลยนะครับเมื่อกี้คือศพดูไม่ได้เลยนะ แล้ว map นี้ก็ไม่มีที่สูงให้เราเล่น หรือว่าจะให้เราขับรถหนีสึนามิหรือเปล่า ขึ้นรถยังไงอะสึนามิลูกใหม่มาแล้ว กระโดดหลบปุ๊บ นี่ คนที่อยู่บนรถก็ตายกันหมดนะ คือก็ดูแล้วกันว่าชายที่โชคดีที่สุดในโลกเป็นยังไง คือเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดไปว่าชายที่โชคดีที่สุดในโลกต้องรอดใช่ไหม แต่ดูพวกมันทำกับผมดิ ตายจนไม่เหลือแม้แต่ซาก คือผมก็รู้แหละว่าพวกมันอิจฉาที่แบบพอดีคนมันดวงดีก็งี้แหละ ก็เดี๋ยวมารอดูดีกว่าว่ารอบหน้าจะเป็นยังไง คือสองตาเนี่ยผมผิดหวังมากตรงที่คือเราเริ่มมาเราโดนฆ่าตายจากคนรอบข้างนะครับ คือทุกคนมี item กันหมดแล้วผมไม่มีอะไรเลย คือพระเจ้าไม่สงสารเราเลยนะครับอันนี้อะไรเนี่ย บ้านสีส้ม นี่มาถึงแล้ว เอ้ยแต่ผมว่าแบบนี้น่าจะรอดอยู่นะสึนามิน่าจะไม่สูงขนาดนั้น แต่ตอนนี้เรารีบไปกันดีกว่าอย่าเพิ่งโม้มากเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตายกันหมดนะ ผมนึกว่ามันจะเหมือน map ไออะไรนะ ไอที่มันเป็นเรียกภัยพิบัติแบบตึกระเบิดเนี้ยไม่มีเลยอะแต่มันก็ถือว่าก็ทำได้ดีอยู่นะ ที่ทำให้ map มันน่าเล่นอยู่นะครับ ใครโปรยตังค์ครับเนี่ย โอ้โหเศรษฐีจริงๆ คนไม่มีตังค์อย่างเราต้องทำใจนะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นผมมีตังค์เพื่อนๆก็ต้องกด sub นะครับ คือช่วยกันกด sub ให้ผมถึงพัน sub นะ แล้วผมก็จะรวยเป็นมหาเศรษฐี เอาเงินไปเปย์ ซื้อทุกอย่าง เพื่อนๆก็ต้องกด sub นะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนๆคงไม่มีทางมีวันนั้นได้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกด subscribe อ่ะ ปุ่มแดงๆอ่ะ กดแค่รอบเดียวพอนะ ไม่ต้องกดสองรอบ ไม่ต้องใจดีกดสองรอบให้นะครับ กดแค่รอบเดียวก็พอ อันนี้อันนี้เราก็รอดมาได้ครั้งหนึ่งที่โลกของเราปลอดภัยนะครับ ด้วยมือของผมนะ ทีนี้เราก็รีบไปกันดีกว่านะครับ ไม่งั้นเราจะตายกันหมด เฮ้ย ไปดิ ไปเร็วๆ โอเค คือถ้าเมื่อกี้มีคนขวางอะไรคนเดียวนี่คือเราจะตายกันหมดนะ นั่นแหละปลาฉลามนี่เขาบอกว่ามีฉลามครับ ผมไม่เห็นจะมีปลาฉลามสักตัว ไม่แน่นี่หว่า ฉลามอะอยากโดนฉลามงับคอขาดอะครับ มีไหม ฉลามงับคออะ กระโดดขึ้นมางับผมสักทีได้ไหม แล้วก็รอดมาอีกแล้วนี่นี่คืออะไรครับ โอ้มีการสร้างกำแพงด้วยโคตรขี้โกงเลย พวกมีตังค์ก็งี้แหละ แต่พอดีเราไม่มีตังค์อ่ะ เราเราไม่จำเป็นต้องมีตังค์ก็ได้นะครับ คือตัวเปล่าๆผมก็รอดอยู่แล้วล่ะ ก็รอดูไปนะว่าผมจะรอดได้ถึงเมื่อไหร่ อันนี้ผมรอดมาสองครั้งแล้วนะ คือแบบ เออ มันมียากกว่านี้ไหมอ่ะ มันมันมี shit bro เราต้องขี่เรือหนีไปเลย สึนามิมาแล้ว คือแค่สึนามิก็ตามผมไม่ทัน ตอนนี้ผมแซงที่หนึ่งมาเลยนะ คือพี่เป็นเด็กแว้นเก่าอะครับ ลูกเทวดา ลูกเทวดาก็งี้แหละทำไมอะ คือตอนแรกแบบผมว่าผมจะทำแบบทำคลิปเงียบๆ ไม่บอกใคร แต่สุดท้ายผมก็ทนไม่ไหวก็เลยโปรโมทลงเฟซตัวเองแม่งเลย เพื่อนๆที่เห็นในเฟซก็อย่าใจร้ายกันเลยนะ ได้โปรด subscribe ให้ผมด้วยพอดีผมจะกินต้มยำนะครับ ต้องใช้ตะไคร้นะ ไม่ใช่นะครับ ผมล้อเล่น ก็คือช่วยกันกด sub ด้วยนะครับ เอ้ย นี่ลอยมาสามด่านแล้วมันมีให้ตึงกว่านี้ไหม ตึงแบบคอหลุดออกจากบ่า Appear in tower นี่คือมันก็มี tower เดียว ตอนนี้ทุกคนก็ต่างวิ่งกันเอาชีวิตรอด เพราะไม่มีใครอยากตาย แล้วก็ตายกันหมดเรียบร้อย ไม่ไม่ตายครับไม่ตาย ตายกันไปคนเดียวนะผมไม่ตาย คนพลาดคือไม่มีสิทธิ์พูดเลยนะครับ ตายอย่างเดียว เหมือนรอบต่อไปก็จะเล่นมีสิบสามวิ ก็มาดูกันดีกว่าว่าคนที่โหดที่สุดในโลกจะรอดออกไปไหม ผู้เล่น Roblox โนหนึ่งก็งี้แหละครับ นี่น่าจะเป็นยอดพีระมิดที่ผมเคยอยู่กับแฟนผมในอดีตนะครับ อดีตชาตินะ ผมกับแฟนก็อยู่ที่พีระมิดแหละ เออ ฟาโรห์เก่านะครับ แต่ผมลาออกจากฟาโรห์แล้วพอดีไม่มีตังค์ใช้นะครับ กินบ้านกินเมืองเกินเลยเอามาทำ YouTube เพื่อนๆก็อย่าลืมกด sub นะ ถ้าไม่อยากให้ผมตาย เรียบร้อย เพราะเพื่อนๆไม่กด sub ผมเลยตายนะ ดูดิครับ เพื่อนๆก็ใจร้ายกันอย่างนี้แหละ ไม่กด sub กันเลย เพื่อนมีเป็นร้อย แต่กด sub กันสิบกว่าคน ดูดิครับ น่าจะเห็นนะครับว่าคนคนไหนเป็นคนดีบ้าง ถ้าใครที่กด sub ผมก็มาเมนได้นะว่าเป็นใครอ่ะ ผมจะขอบคุณเป็นอย่างมากเลย ต่อไปจะเป็น map อะไร map นี้อีกแล้วนะครับ ทุกคนต่างเอาตัวรอดวิ่งกันไปที่เดียวนี่คือเป็นที่วางสุดท้ายของมนุษยชาตินะรีบไปครับรีบไปเราจะต้องรอดออกไปให้ได้คือมันมีอะไรเจ๋งๆให้แบบผมตื่นตาตื่นใจไหมคือแต่ละอันมันก็เฉยๆอ่ะคือถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมผมมาเล่นพวกแบบแนวเก็บเวลนะ ก็เพราะว่าแบบผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับใช่ครับผมผมทำหลายอย่างนะถ้าผมแบบเอาเวลามานั่งเล่นเกมเก็บเวลผมคงไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะครับเอ้ยอย่าผลักกันดิโอ้ยดูดิครับมนุษยชาติทำแบบนี้แหละ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่โลกของเราปลอดภัยไปพอร์ตนะครับ เอ้ยแต่ว่าเราอยากไปซื้อจังเลยตอนนี้เรามี point ห้าสิบสี่แล้วเป็นมหาเศรษฐี เราสามารถซื้ออะไรได้บ้าง Starbucks เอานี่แหละ มันต้องใช้ได้แน่นอนนะครับในสถานการณ์จริงแล้วผมจะกดออกจาก shop ยังไงตอนนี้กดออกมาแล้วครับเรียบร้อยขึ้นเรือแล้วก็กินสตาร์บัค แล้วก็กินสตาร์บัคนะแล้วทำไมกินตรงนั้นล่ะครับเนี่ยผมว่ามันเริ่มไม่ใช่ละผมว่าเกมมันน่าจะตลกอะไรสักอย่างนะครับกินสตาร์บัคตรงนั้นอะ ผมไม่พูดนะ ผมไม่อยากจะผิดศีลธรรม พี่บอกแล้วพี่เด็กแว้นเก่าไม่มีทางตามทัน โอ้ยอย่าเบียดดิ รอดแล้วครับ ก็อือไอ้เด็กแว้นจะเสียชื่อได้ยังไง คือผมมีสตาร์บัคนะมันก็ทำให้ผมดูรวยแล้วล่ะจริงๆไม่ต้องมีร่มไม่ต้องมีแซกโซโฟนอะไรทั้งนั้นนะครับมีแค่สตาร์บัคอันเดียวผมก็มีความสุขแล้วนะ ทีนี้เราก็มากินสตาร์บัคที่ร้าน เค เอฟ ซี นะครับ ก็หาที่สูงดีกว่าคือมานั่งกินไก่ทอดท่ามกลางสึนามิมันก็คงจะยังไงยังไงอยู่นะครับ เลิกกดไอ้แซกโซโฟนนี่สักเท ผมไปปิดเสียงเกมแล้วนะครับผมไม่ไหวละคือมันก็ปวดหูเกินคือมันเป่าดังจนแก้วหูผมแตกออกจากรูหูสองข้างแล้วผมก็ตาย คือ เดี๋ยวดีนะครับที่ผมยังโชคดีก็เลยแบบยังพอมีพระคุ้มครองนะเลยยังไม่ตาย คือมันก็ easy เกิน คือผมที่ผมมาหาแมวเนี่ยผมคิดว่ามันจะเจออะไรที่มันเร้าใจทำให้ผมแบบจะต้องตายใจผมอาจจะช็อกไปเลยอะไรเงี้ยแต่ผมไม่เจอสิ่งสิ่งนั้นกับในเกมเลยนะไม่ไหวเลยนะครับ คือมันมียากกว่านี้ไหมเนี่ย ผมไม่ไหวแล้ว โอเคต่อไปน่าจะเป็นแมปสวนสนุกมหัศจรรย์ หนีตายกันดีกว่าพวกเรา นี่เรามาถึงขั้วโลกเหนือเลยนะ แล้วผมก็จะยืนอุดบันไดนะครับให้ทุกคนตายกันหมด บางครับ คือแบบ เอ้ยเฮ้ยผมว่ามันเริ่มไม่ใช่ละอาจจะตายจริง เรียบร้อย คือเราจะไปทำเขาไม่ใช่หรอแล้วทำไมเราตายครับเนี่ย โอ้ my god พระเจ้าช่วย อืม นี่น่าจะเป็นหอคอยกลางทะเลสาบ มหาสมุทรแอตแลนติกคอลนะครับ ก็คือเราจะขึ้นยังไงดี ทุกคนบังทางเรากันหมดเลยเฮ้ยมีแต่คนเกรียนๆนะครับที่เนี่ย ยืนบังทางกันเกินนี่คือแบบจะให้คนอื่นตายกันหมดเลยหรือไง รอดอีกแล้วปะเนี่ยมีอีกครั้งที่โลกของเราปลอดภัย ด้วยมือของ Powerpuff Guy คือผมคิดว่าถ้าเกิดผมซื้อสปริงเนี่ยชีวิตผมจะง่ายขึ้นมาเยอะมากผมต้องลองซื้อสปริงดูนี่ไงสปริงซื้อเลย ผมล้อเล่นสปริงอันนี้ แล้วก็นี้ด้วย เออนี่ พอดีตังค์มันเหลือครับเดี๋ยวซื้อสลิงสไปเดอร์แมนนะ ปล่อยใย ปล่อยใยสไปเดอร์แมนนะครับโอ้โหโคตรเท่แต่ยังขึ้นไม่ได้นะเราต้องรอดจากใยด้วยใยสไปเดอร์แมนให้ได้ เป็นไงทุกคนจะต้องตกใจ ตกกระจายกันดีจังเนี่ย ดึงคนได้ไหม โคตรเท่นี่ ชีวิต easy ขึ้นมาล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือตรงไหนปลอดภัยก็ไปตรงนั้นแหละ ก่อนหน่อยครับนี่ ซูเปอร์ฮีโร่ไทยแลนด์ What ทำไมสลิงมันขาดนะครับทุกคน คือ ล่วงลงมาจมน้ำสำลักตายเลยนะ คือถึงจะโชคดีแต่ก็ไม่ได้โชคดีเสมอไปนะครับทุกคนก็จำไว้ ก็ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้นะ นี่ผมก็มาเล่นแค่นี้แหละไปดีกว่านะครับคิดคอนเทนต์ไม่ออกเฉยๆแหละอืมไปละ